สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการแนะนำหนังสือประจำสัปดาห์กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็ใกล้จะถึงวันแม่กันแล้วนะคะ ห้องสมุดของเราก็จะมาแนะนำ 5 อันดับหนังสือที่เกี่ยวกับการเลี้ยงลูก ที่คัดสรรมาให้แม่ๆและผู้อ่านทั้งหลายได้อ่านกันนะคะ ซึ่งเป็นหนังสือขายดี และหนังสือที่มาจากแฟนเพจที่มีผู้ติดตามมากมายเลยค่ะ บอกได้เลยนะคะ ว่าหนังสือดีทุกเล่มเลยค่ะ มารับชมกันเลยค่ะว่ามีเล่มไหนกันบ้าง และเล่มแรกที่เราจะแนะนำกันมีชื่อเรื่องว่า แม่ที่มีอยู่จริง แปลโดยอติน เนื้อหาภายในเกี่ยวกับคู่มือสู่การเป็นแม่ที่มีตัวตนให้ลูกคำว่าแม่ที่มีอยู่จริง เริ่มได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก แม่หลายคนเข้าใจความหมายว่า คือการอยู่กับลูกตลอดเวลา แต่แท้จริงแล้วความหมายถึงการเอาใจใส่ลูกอยู่เสมอ สังเกตทุกเวลาที่อยู่ร่วมกัน เมื่ออยู่กับลูก ควรพักทุกสิ่ง และให้ความสำคัญกับลูกเป็นอันดับแรกค่ะ เพื่อให้ลูกรู้ว่าเขาสำคัญที่สุด สามารถค้นหาอ่านเพิ่มเติมได้ที่ชั้น 3 หนังสือจะอยู่ที่หมวด 649.12 ค่ะ เล่มที่ 2 ชื่อเรื่อง เด็กไม่ใช่ผ้าขาวอย่าเข้าใจผิด เขียนโดยรองศาสตราจารย์นายแพทย์สุริยเดวะ ทีปาตี หนังสือเล่มนี้เป็นตัวกลางที่จะทำให้พ่อแม่เข้าใจถึงหัวใจของเด็ก ขอแค่พ่อแม่มีศิลปะในการเลี้ยงลูกอย่างสร้างสรรค์ และเข้าใจความแตกต่าง จะเด็กกี่แบบก็พัฒนาให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบได้ในแบบของเขาเอง เพราะเด็กไม่ใช่หุ่นยนต์เดินได้ ที่ทุกคนจะต้องเหมือนกัน จะเป็นเด็กเลี้ยงยากหรือเด็กแบบไหน ถ้าพ่อแม่เข้าใจก็รับมือได้ทุกสถานการณ์ค่ะ หนังสือเล่มนี้จะช่วยให้ผู้ใหญ่เข้าใจเด็ก เข้าใจพัฒนาการของเด็ก และนำไปใช้ในวิถีชีวิตได้จริงค่ะ สามารถค้นหาอ่านเพิ่มเติมได้ที่ หมวด 649.1 หนังสือจะอยู่ที่ชั้น 3 นะคะ มาต่อกันที่เล่มที่ 3 นะคะ ชื่อเรื่อง เลี้ยงลูกแบบนี้แฮปปี้กันทั้งบ้าน แปลโดยปริยาชื่นชูเวชหนังสือเล่มนี้ขายดีมาแล้วในไต้หวันนะคะ ผู้เขียนเขียนขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้พ่อแม่ได้ลองเลี้ยงลูก โดยใช้เหตุผลทางวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วย และนอกจากนี้ยังมีเทคนิคในการพูดคุยกับลูก เพื่อให้ลูกมีความมั่นคงทางอารมณ์ การเลี้ยงลูกก็มีหลายวิธีนะคะ แต่ไม่ได้บอกว่าวิธีไหนดีที่สุด อยู่ที่ว่าจะนำไปปรับใช้กันอย่างไร พบกับ 6 เคล็ดลับ ในการเลี้ยงลูกที่ได้ผลดีกับพ่อแม่ยุคใหม่ค่ะ สามารถค้นหาอ่านเพิ่มเติมได้ที่ หมวด 649.1 หนังสือจะอยู่ที่ชั้น 3 นะคะ เล่มที่ 4 มีชื่อเรื่องว่า อย่าปล่อยให้พ่อแม่รังแกฉัน เขียนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์วรวุฒิเชยประเสริฐ หนังสือเล่มนี้จะช่วยปรับเปลี่ยนและแนะแนวทางในการดูแลลูก เพิ่มพฤติกรรมที่น่ารัก ลดพฤติกรรมที่ไม่น่ารักของลูก ผ่านการเลี้ยงดูของพ่อแม่แบบที่ใช้ได้จริง ในสถานการณ์ที่มักเกิดขึ้นจริง สอนให้พ่อแม่รู้จักวิธีการสื่อสาร การแสดงออกทางสีหน้าและร่างกาย การจัดการปัญหาต่างๆ เพื่อให้พ่อและแม่พร้อมรับสถานการณ์ได้อย่างสุขุมและดีต่อหน้าลูก สามารถค้นหาอ่านเพิ่มเติมได้ที่ หมวด 649.1 หนังสือจะอยู่ที่ชั้น 3 นะคะ และเล่มสุดท้ายค่ะชื่อเรื่อง มนุษย์ลูก เขียนโดยลัสกรทิมสุวรรณและธินกันหล่อศรีสุภชัย เป็นเรื่องที่พ่อแม่ทุกคนควรรู้ เกี่ยวกับวีรกรรมสุดแสบของมนุษย์ลูกในปีแรก หนังสือเล่มนี้เป็นคู่มือที่รวบรวมประสบการณ์ในการเลี้ยงลูกอย่างไม่เครียด และเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ เป็นประชากรของโลกนี้ได้อย่างสมบูรณ์ เป็นหนังสือที่อ่านง่ายค่ะ และมีภาพประกอบที่สวยงามด้วยนะคะ สามารถค้นหาอ่านเพิ่มเติมได้ที่ ชั้น 3 หมวด 649.122 ค่ะ และนี่ก็เป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูกที่ถูกคัดสรรมาแนะนำกันนะคะ ห้องสมุดของเรายังมีหนังสือที่เกี่ยวกับการเลี้ยงดูลูก อีกมากมายเลยค่ะ ผู้ใช้บริการสามารถค้นหาอ่านเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของห้องสมุด library.nrru.ac.th นะคะ หรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมตามช่องทางที่ขึ้นไว้ที่หน้าจอนี้ก็ได้ค่ะ และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ